กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเอาอาป้าลุงสุหมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองสานีป่า บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เฮาก็สิไปเมื่อนา ไปเมื่อนาพี่น้อง มีกระเป๋าแดงพ่อพี่น้องเอ๋ย กระเป๋าแดงของน้องแก้มบุ๋มเนาะเอ้าน้องแก้มบุ๋มก็มาพอดีเลย เอาเมื่อหน้านำกันปะ เขาจะสิเมื่อยังพี่น้องเมื่อหน้าเมื่อกับน้องแก้มบุ๋มน้องกิกกี้
สบายดีป่าลุ
สบายดีป่าลุง
ง พากันสร้างหัวมัน
สาหัวมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยยามหนาว ยามหนาวนี่ต้องแบบว่า <coughs> ต้องแบบว่ามีคนซาไห้พี่น้องนอนซาขึ้น คือคนที่เป็นเสริมสวยก็คือ น้องคำนำโศกเนาะเพิ่นเป็นนันเสริมสวยเป็นกระซาไห้ฮะก็เลยสามหัวพี่น้อง หัวที่สี่คือหัวน้องหนัดพี่น้องเอ้ยน้องหนัดสามหลัง เพราะว่าเขาเสียเมื่อนาเขาก็เลยตกซาก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อพอแหละ ยังลมยังหนาวคือเก่าพี่น้องบรรยากาศนะยังหนาวคือเก่า แต่ว่าแค่เนี่ยแต่ว่ามีแสงแดดเนาะ มีแสงแดด น้องกิ๊กกี้ อ้าหลานสาวก็สาวผมอย่างดีค่ะ เมื่อนี้น้องกิ๊กกี้น้องบุ๊บบี้บ่ได้เมื่ออยู่น้ำแม่มาอยู่น้ำยาย ว่าพ่อก็แม่เพิ่นก็บ่อื่นก็บ่ได้
มาเขาโรงเรียนเลยป่ะลุง
มาเขาเรียนพ่อ มาเรียนหนังสือเรียนของปะไดบอกปะลุงเนาะค่ะแล้วเรียนของปะได
ปหาไปห้าหกปสอง
ปะสอง ปะสองแขวบ่มี <laughs> นั่นนั่นกิ๊กกี้เด้
ปหา
กิ๊กกี้ปหา
แล้วก็มุกปสอง
อืม สนี่ปหา
มเจ็ด
มอกำลังจะ จะจะแก่ ไปพี่น้องมาเด้อ ฮอดเสียงเลยพี่น้องเอ้ยใกล้ฮอดเสียงแล้ว ตอนนี้ฮักก็ฮอดโน่น ฮักก็ฮอดโน่นตอนนี้พี่น้อง ใกล้สิฮอดเสียงแล้วแหละใกล้สิบ่นฮอดอยู่
ไข่
ต้นไม้ต้นตอกหญ้าอิหยังกับแบบ
กินน้ำ
เป็นนั่นแห้งๆแรงๆพี่น้องก็สมว่ายามแล้งมันนอกมันนาเฮาเลยเนาะลมกับพัดวีวี ไปเบิ่งไปส้มลงกันพี่น้องว่าเฮาสิไปเก็บ ใบอีหยังเนาะ เก็บมาเห็นหยังประมาณนี้เนาะไปเบิ่งไปส้มลงกันพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มาเบิ่งดูเพิ่นได้หลักไก่นี่เอามาเบิ่ง
รถละไก่เบิ้งเบิ้ง
เจ้าหลักไก่บ่ บ้าชอบใช้แบบมามุกมันนี่เพราะ เจ้าบ่ มุกตอนไหนวะ ฮะ มามามากิ๊กเอามากินพี่
มันมันแข็ง
โอ้ยมันอันนี้มันแข็งบ่แม่นบ่
มุกก่อนหยุดหยุดหยุด
มุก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  กิ๊กอย่าเคาะในนั้นเอาวางลงเลย บ่อันนั้นขี้เถ้าอันนั้นมันบ่ได้ขี้เถ้าไผ่นี่ขี้ขี้เถ้าไผ่นี่ มุกมันต่อพี่น้องเอ้ย เอาสิมุกมันกิน มาบรรยากาศหนาวๆในนี่มุกมันพี่น้องเอ้ยมีดเจ้าว่าสิบ่ขาวบ่ต้องเข้ามาเสียไผ่ เจ๊ พอแล้วพอแล้ว อันนี้บ่มีไผ่เลยนี่ข่าว
มุกมัน ก่อนปะลุง
เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเอามามกไว้พี่น้องเอ้ย เพิ่นคือมาลี่มกไว้อยู่หน้าฮะ คือบ่มกไว้อยู่เฮือน มันกับหัวบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังจ่อยเพิ่นขอมาโซ่ มาโซ่บ่แล้วพอเอามามกกิน มาไก่น้อยพ่อใหญ่จ่อยพี่น้อง แตกสวดๆอยู่ น้องตาลได้อยู่เทิงตาล ไอ้ตึก ตึกเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
เฮ็ดยังอยู่เที่ยงหน้า
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
เอาไปเก็บใบไปเก็บใบสีดา ใบสีดาเมื่อให้มันใหญ่จืดแล้วคือจะเอาไปเห็ดแล้ว เอาเบิ่งมาโซลกันพี่น้องนี่ต้นสีดาเขาอยู่นี่เก็บเอาใบอยู่ในละกิ๊ก เก็บเอาอยู่ในเลยเก็บเอาใบบ่ต้องเอาใบวิก็ได้เด้อ เอาใบงามๆเนี่ยไปเจอ โอ
จืดจะหอก
้ โอ้ กระเทศยังไงพี่น้อง เอามาเก็บเอาใบสีดา มักซิดาหน่อยก็ได้หลายน้องกิ๊กเนาะ เอาเอาแบบนี้เลยบอกกิ๊ก
แม่
บอกเอานะแบบนี้เอาแบบเป็นใบนั่นนะเอาเมื่อมันหกนะแบบนี้
นี่เฮ็ดแบบนี้มันได้ง่าย แต่ว่า
เออใบกี่หลายไปกิ๊ก ใบงามๆอย่างกิ๊ก อืมเอาใบสีงามๆนี่ แล้วเขาก็ไปเอาตองต่อทีนี้ อันนี้นะที่มันเหี่ยลงนะ
บ่เอากระถางมันเหยียบเลย
เหยียบแล้วเหยียบแล้วบ่ให้เอาบ่
มันก็มีใครเหยียบ
อืม เขาเจ็บหูอ่ะป้าป้า อันนี้จะเอาใบนี่ ใบนี่คืองามๆได้หลายแล้ว พอหรือมั้ง มากิกเนาะ
เลย
ป้าไปเอาอัน ก็กล้วยไป เพราะละใบอันนี้
ไม่ได้แฮน่ะ แล้วมันจะขึ้นกล้องเครื่องปะลุง สวัสดีป่าลุง เออกิ๊กมาซอยนะ ป่าลุงตอนนี้ก็บรรยากาศก็ เย็นป่าลุง เสียงลมแห้งแห้งป่าลุง ลมก็แห้งแห้งตอนนี้ เฮาก็สิไปเอาใบตองกล้วยเนาะป่าลุง มาเมื่อให้แม่ใหญ่จืดเนาะป่าลุง เอามากับป่าชะนีป่าแล้วก็
ลุง
น้องแก้มบุ๋มแล้วก็น้องกิกกี้ป่าลุง
เขาอยากได้ลิงป่ามาเลี้ยงปะลุง ให้ได้ลิงป่ามาเลี้ยง
อุ้ยลิงป่า ป่าลุง
เขาก็เขาก็มาหอดเลย
หอดตรวจกล้วยแล้วป่าลุง ป่าชะนีป่าจะได้สิป่าลุง เขาจะไปตัดก่อนป่าชะนีป่า ออกออกเด้อป่าลุงนี่ โอ้ยมัน
มันบ่ได้ดอกกิ๊กมึง
ว้าย
เบิ่งอะ อ๋อบ่ได้เป็นการเป็นค่ะก็คือจังได ทำได้กิ๊ก คือมันคือบ่ได้กลับค่ะ ตัวเสร็จได้กิ๊กบัด พี่น้องตอนนี้เขาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาสิเอาเมื่อให้แม่ใหญ่จื้อพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละ
เป็นปี
แม่นแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละพี่น้องเอ้ย
แกง แกง
เขาจะเอาไปให้งัวเพราะ ยันงัวบ่ได้อันนั้นเนาะ นี่เบิ่งเอามา นี่ นี่ก็เอาพี่น้องเอ้ย จะไปยังไรพี่น้องอันนี้ก็เอา ปะ สรุปว่าเมื่อนี้ได้แต่ใบตองพี่น้องมาเอาตองสมสื่อมาเอาตองอะไร ตอนนี้กำลังพากันอย่างเมื่ออย่างมาอย่างมา ปะปะอย่างมาเลย <laughs> พ่อยายจ้อยประเทศยังนอกอะเนาะ เพิ่นกำลังเอางัวเขาคอกพี่น้องเพิ่นจ้อยเฮา ลาพ่อ งัวขบอยู่บ่ งัวขบอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะงัวน่ะปล่อยก็บ่ได้ ปล่อยบ่ได้พี่น้องปล่อยแล้วก็มีขโมยลักเอายามกลางเว้น ลักเอางัวนี่แหละยามกลางเว้นพี่น้องเอ้ยงัวบ้านอ้อมๆกันนี่เสียเบิด เสียบ่ละโตสองโต พออยู่ในบ้านเฮาก็เสียสามโตพี่น้องเอ้ย แบบว่าแบบว่าปล่อยไปแบบนี้แหละพี่น้องปล่อยไปแบบนี้แหละปล่อยไปแล้วก็บ่เห็นเลย แล้วก็เลยแบบพ่อใหญ่จ้อยนี่เลี้ยงงัวยามแล้งบ้าน ปล่อยแต่อยู่ในหน้าตัวเองนี่เลี้ยงยามแล้งพี่น้องเอ้ย หญ้าก็คือแบบนี้แล้วนี่จักสิกินหยังเลี้ยงงัวยามแล้งแต่ก่อนนี่เฮาสิปล่อยได้ ปล่อยลงทงลงทางก็ปล่อยได้พี่น้องเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ปล่อยบ่ได้แล้ว ปล่อยปุ๊บนี่ก็มีคนลักโลด หัวน้อยไผพอ พี่น้องบอกว่าแม่มันเป็นสีขาวเด้อ ลูกมันก็เป็นสีแดงๆบอก ผู้เล่นไปแล้วพี่น้องเป็นงัวเทิกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นงัวแม่ครับเป็นงัวเทิก เด้ๆตัวน้อยๆนะ ฮักก็ออกวางล้านซื่น เฮาได้กินนอกมานะพี่น้องเอ้ย พี่น้องงัวน้องตาดกันนี่นี่งัวตัวนี้จ่อยน้อยๆเนี่ยพี่น้อง ซักยาให้หลายๆซักยาวิตามินซักยาขาแม่ท้องเพราะว่าเพิ่นเป็นโรคแบบว่าตอนนั้นเด้ เพิ่นเป็นโรคเปื่อยงัวเปื่อยพี่น้องเอ้ยงัวเป็นตุ่ม เลยเพิ่นก็เลยโตมาเลย นี่ตัวนี้แหละงัวน้องตาล น้องตาลงัวน้องตาลมีแม่กับลูก แต่ก็ก้าน่ะก็งัว พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่ว่าออกลูกว่านซื่นนี่ก็เป็นงัวสนีได้อพี่น้อง พอใหญ่จ่อยหายตัวหนึ่งหายแล้วก็ออกลูกเลย ออกมาเป็นตัวเทิกพี่น้องเลย เทิกแดงหน่อย ปะ เมอ พี่น้องตอนนี้ห้าเมื่อแล้วเด้อ เมื่อแล้ว สรุปว่า ได้แต่ใบตองมื้อนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หยังมาเอาแต่ใบตองมาเลาะรีวิวตรงไห้ตรงหน้าแล้วก็มารีวิวความแห้งความแล้งบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบอากาศหนาวมันเป็นอะไรเนาะขนาดไก่ยังจะรู้จุดโจ้นี่พี่น้องเอ้ยมันอากาศหนาวโพด คนกะ กะหนาวคือกันตอนนี้ หนาวแต่ยังดีแต่ว่า หลังจากมาแต่สวน มาแวะบางในเทียงประเทศนั้น มันที่ว่าเขามกไว้พี่น้องเลย ก็เลยพาร้านมาแวะกินต่อบูว่ามันกินได้หรือบ่กินได้พี่น้องเลย มันเป็นมันที่ว่าเขาเจ้าคุดคายอะไรพี่น้อง พญาจ้อยคอหัวมาหัวสองหัวบอก เห็นอยู่ในไพ่นี่ เขาก็เลยพาร้านมากิน หัวกินเมื่อแล้วมาแรกนี่ฮะมันเรียกหอดมีดวะ มันจะยากใช่มั้ง เมื่อมาแรกพากันยิงแขกออกมาจากกันพี่น้อง
จักสิเป็นยังไง
มากินกันสามคน
บ่มีบ่ความนั่นจำในพักมันขยะ
มันก็จะกินได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเผื่อมันใช่ไหมอะไรเนี่ย
เออ
แต่ว่าเพิ่นเอาไปกูดคายน่ะ เขาก็บ่เคยจะเถื่อ
กินได้บ้านมันกิน
กินได้บ่
เดี๋ยว
อืม กินอยู่นี่ใช่จังหวะกินได้
นี่น่าเลยแล้วก็มุก
อืม
มันเป็นยัง
มุกมันอ่อนแบบนี้เนาะ
มันยัง
อืม
มันยัง
มันกุดคายเนี่ย
มันยังติดไฟ
มันจะขึ้นมันย่ำคายนะ
ก็มันนั่นแหละอันนี้แหละแล้วกับอันตัวนั้นแล้ว
มันยังมันต้นหรือมันยัง
โอ้ยมันต้น
มัน
มันคูแถวหัวนะ
มันจะปลังหมด
อืม พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิย่างเมื่อพี่น้องเอ้ยพอ ค่ำเลย คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้กล่าวคำว่าสบายดี